คดีคดีความใช่ไหมครับคดีความของผมนี่ ไม่มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผมไป มันมีคดีแค่ กับของ คุณหนุ่ม ท่าปลาอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ออกมาทำคลิปขอโทษแล้ว สองครั้งสองครั้งสามครั้งมั้งครับนะฮะผมยังไม่ได้ไปแจ้งความตั้งใจจะไปแจ้งความวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลปีล็อกนะครับ ไปเยี่ยม ลูกน้องอยู่ที่นั่นเยอะครับแต่ว่าพอเขามาขอโทษแล้ว มันก็ เวลาไปย้อนดูที่ เขาด่ามันก็จะ โกรธนะครับแล้วก็ผมต้องไป คุยกับน้องๆลูกน้อง กันก่อนนะครับเพราะว่าลูกน้องผม ก็ต้องบอกตรงๆว่ามีเยอะนะครับแล้วก็ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจนะครับ ผมก็ เรียนแนะนำ ไอ้หนูนั่นไปนะครับว่าหนู ควรเข้าสู่ ร่มกาสาวพัสตร์นะ ไม่ได้ไปบังคับให้เขาบวชครับไม่ได้ไปบังคับให้เขาบวชนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแม้แต่ เจ้านายชั้นสูง ยามมีภัย นะครับ พระองค์ท่านก็เข้าสู่พิธี อุปสมบท นะครับอุปสมบท พวกเราชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับ ลูกเราจะเกเร จะติดยาจะอะไรก็ช่าง แต่เขาบวชปุ๊บเนี่ย แม้แต่พ่อแม่ ตัวเอง ยังต้องกราบ นะครับ ถือว่าเขาได้ จากโลกนี้ไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในร่มกาสาวพัสตร์นะครับเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วผมมองว่า ผมได้บุญกุศลด้วยนะครับที่ ไปชักนำชักจูงให้คน ได้บวชได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับจะบวชเจ็ดวันสิบห้าวันแต่ว่าพอบวชปุ๊บสถานะเขาจะเปลี่ยนจากที่เขาเคยไหว้ลุงป้าน้าอาลุงป้าน้าอาต้องมากราบเขา เขาก็จะ ได้ มีเวลาคิด วิเคราะห์ ไตร่ตรองความถูกความผิด ไม่มีใครเคยไม่ผิดพลาดนะครับผมเองก็เคยผิดพลาดนะครับผมเองก็เคยผิดพลาดนะครับผิดพลาดมานะครับแต่ <coughs> ร่างตั้งต้นชีวิตใหม่ได้นะครับ ก็สุดแท้แต่เขาจะพิจารณานะครับมา ไม่ได้ไปบังคับแล้วครับแล้วผมก็ ไม่อยากจะให้ใครต้องมา กราบขอขมาอะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่า ไม่ต้องนะ ถ้ามีโอกาสมีบุญวาสนาเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาผมได้เจอผมได้เจออยู่ในพระเหลืองผมก็กราบไหว้แม้แต่มือปืน แม้แต่มือปืนที่ เคยตาม ไล่ตามล่ากันเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่าง เช่นหลวงพี่เติ้ล ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรท่านนะครับผมก็ไว้ชีวิตท่าน นะครับท่านก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำอยู่ซะ กี่ปีสิบเก้าปีมั้งครับสิบเก้าปีมั้งครับออกมาท่านก็ไปบวชนะครับตอนนี้ ท่านเติ้ลนี่ ได้ปริญญาเจ็ดประโยคแล้วมั้งครับ ลูกน้องส่งข่าวให้ทราบท่านเติ้ลนี่ได้ ปริญญาเจ็ดประโยคแล้วครับท่านก็มาเยี่ยมผมที่ไร่องุ่นกานดาที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็ยกมือไหว้ท่านนะครับยกมือไหว้นะครับ ท่านก็ไม่ได้โกรธผมครับเพราะว่า ผมถือว่าผมทำหน้าที่ผม นะครับตอนนั้นท่านเป็นมือปืนฉกาจฉกรรจ์มากมีคดีติดตัวตอนที่ผมตามล่ารู้สึกจะสี่หมายจับหรือหกหมายจับอย่างเงี้ยนะครับ ท่านยิงคนไปทั่วเลยครับมาเนี่ยนะครับจนขึ้น เป็นมือปืนอันดับหนึ่งเวลานั้นเลยนะครับ หลวงพี่เติ้ลนะครับตอนนี้ท่านก็ อยู่ที่ สุราษฎร์ธานีฮะผมไม่บอก วัดจำวัดไม่ได้ จำวัดไม่ได้เดี๋ยวผิดครับ เดี๋ยวผิดวัดครับแล้วก็ เดี๋ยวญาติโยมจะไปหาท่านเยอะ ไปรบกวนท่านนะครับท่านเหลืออีกสองประเรียนคือประเรียนแปดกับประเรียนเก้านะครับท่านก็ไปเจริญทางธรรมนะครับ ผมเป็นคนไม่เคย ไม่เคยที่จะ ไปทำอะไรคนที่อ่อนแอกว่า เหมือนกับมือปืนอีกท่านหนึ่งนะครับไปเป็น เลขาเจ้าคณะจังหวัดที่นครสวรรค์นะครับตามล่ากันมาสิบแปดปีนะครับ น่าจะสิบแปดปีมั้งครับ ผมก็ ไปแอบดู ไปแอบดูแล้วเอ๊ะเขาเป็นพระจริงๆไม่ใช่บวชแบบ บวชแล้วอาศัยพระเหลืองหากินนะครับ ผมก็เข้าไปถวายสังฆทานไปกราบท่านนะ แล้วก็บอกว่า ท่านรู้ไหมว่าผมเป็นตำรวจแกก็สั่นไปหมดเลยนะครับท่านสั่นไปหมดเลยนะครับ บอกผมมาตามคนนี้มาตามหมายจับคนนี้ นะครับมาตามมือปืนคนนี้ท่านสั่นใหญ่เลยครับ แต่ว่าผมไม่เจอ ตอนนี้ผมมาเจอแต่ พระภิกษุรูปงาม แล้วผมก็ก้มกราบท่านด้วยความจริงใจด้วยความศรัทธา นะครับ สามครั้งท่านก็เข้าไปในกุฏิท่านนะครับ ครั้งแรกผมคิดว่า จะไปเอาข้าวหลามมาต่อสู้ผม หรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่าท่านไปยก ลังมาเป็นลังปัจจัยลังปัจจัยเงินลังเงินนะครับจะมาให้ผมตอบแทนผมผมบอกไม่นะครับ ผมทำตามหน้าที่นะครับ ทำตามหน้าที่เพียงแต่ว่า ผมตั้งใจมาจับมือปืนที่มันก่อเหตุมาฉกาจฉกรรจ์ นะครับ แล้ว ตอนนี้ผมมาเจอแต่พระภิกษุรูปงามครับเจอแต่พระภิกษุรูปงาม เดี๋ยวนะครับผมเอาน้ำนิด อ๋อขอบคุณครับ คนสติไม่ดีไปอ้างเป็นลูกน้องผมใช่ไหมครับ โอ้ยอย่าไปว่าอ้าง อย่าไปว่าอ้างเป็นลูกน้องผมเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม เล่าเรื่องมาอ้างลูกน้องผมตอนนั้นผมยังเป็นสารวัตรหรือรองผู้กำกับอยู่ที่สามร้อยยอดนะฮะ ผมก็มาตามจับคนร้ายที่หัวหินนะครับมันเข้าไปในเทค มันมีเทคที่หน้าโรงแรมแกรนด์นะฮะที่หัวหินนะครับ ผมเข้าไปนอกเครื่องแบบ มันชนผมเลยครับ เดินแล้วชนเลยครับผมก็ขอโทษบอกขอโทษครับขอโทษครับ มันบอกไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวตุยแล้ว มึงไม่รู้เหรอ กูลูกน้อง เรวัตผมก็บอกเรวัตไหนครับพกข้าวหลามด้วยครับพกสิบเอ็ดมมเลยนะครับ บอกเรวัตกลิ่นเกษรมึงรู้ไหมหาเรื่องตุยแล้ว ผมก็มองว่าผมไม่รู้จักเขาเลยนะ ผมไม่รู้จักเขาเลย แล้วมันมากร่างมารังแกชาวบ้านแม้แต่ไปเจอกับตัวผมเองครับเจอกับตัวผมเองครับ ผมก็เลยยกมือไหว้เขา บอกพี่ ผมอยากรู้จัก ท่านเรวัตอ่ะพี่ช่วยแนะนำ ผมก็เลยเอาข้าวหลามจี้มันแล้วก็ล็อกขึ้นรถมานะครับ ผมพิจารณาแล้วว่าถ้าขืนปล่อยไว้แล้วเนี่ยเขาจะไปสร้างความเสื่อมเสียให้ผม นะครับ ผมก็ให้โอกาสเขาโยนหัวโยนก้อย นะครับ เรื่องอื่นไม่ต้องไปเล่าต่อนะครับ แต่เขาไม่ได้มีโอกาสไป กล่าวอ้าง ผม ข่มเหงรังแกชาวบ้านนะ หนุ่มนี่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมพิมพ์ไปในคอมเมนต์ปกติผมไม่ได้ดูคอมเมนต์นะครับแต่บังเอิญลูกน้องผมเนี่ยเขาส่ง ไอ้ ไอ้ช่องดำเนี่ยมาให้ผมดูนะครับผมก็เลยพิมพ์ไปในคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า หนูไปบวชซะเถอะลูกหนูไปบวชซะนะลูกนะไปบวชซะนะครับ จะห้าวันเจ็ดวันอะไรก็นะครับ ผมมาพบได้ครับใครก็มาพบได้ครับผมนี่นะครับ มาพบได้ครับมาพบได้ครับมามาในไม่ต้องมากราบมากรานผมแล้วครับ มาให้ผมกราบดีกว่า นะครับมาให้ผมกราบดีกว่านะครับ ส่วน เรื่องคดีนั้น ผมพิจารณานะครับคือ ผมพูดว่าแจ้งความที่ปีล็อกเนี่ย จะไปแจ้งความที่ปีล็อกเนี่ยมันก็จะสร้างความลำบากอันนั้นมันคือ มันจะสร้างความลำบากให้กับเขานะครับ พระก็มาได้ครับ <coughs> มาโปรดสัตว์นะครับมาในพระเหลือง ดีครับ <coughs> มาในพระเหลืองดีครับ วันที่ยี่สิบสองผมอยู่ไร่องุ่น <coughs> ยี่ <coughs> ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอยู่ครับ มา ผมไม่อยากไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ยอมให้ใครรังแกหรือไม่ยอมให้ใครมา ดูหมิ่น ศักดิ์ศรีเท่านั้นเองครับมาเนี่ยแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาท้าทายนะครับ มันก็มีพิมพ์คอมเมนต์ ว่าบ้างอะไรบ้างผมไม่ได้มีเวลามาอ่านไม่ได้มาเสียเวลามาอ่านนะครับ <coughs> แต่ว่า ผมเป็นคนดูเจตนานะครับ ถ้าเกิดเขาบวชแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะไปเปลี่ยนสถานที่แจ้งความเป็น สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหรืออาจจะไม่แจ้งความก็ได้นะครับมันมีอายุความ สามเดือนนับแต่ทราบเหตุนะครับ แต่ถ้าใจเขาบวชจริงก็ไม่แจ้งอะนะผมนะใครจะว่าผมไปขู่ไปอะไรแต่ว่าผมถือว่าผมอนุโมทนาบุญนะครับผมก็ถือศีลเจริญภาวนาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถือศีลเจริญภาวนาอยู่แล้วผมได้กุศลบุญกุศลด้วยนะครับ ผมไปมาแล้วครับท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับไปเนี่ยนะครับแต่ว่าไปปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วก็ ถือว่าผมได้ไปเที่ยวไง ชีวิตผมได้ไปเที่ยวก็คือ ได้ไปเที่ยวตรงที่ ผมไปตามล่าคนร้าย ไปเฝ้าตามล่าคนร้ายนะครับ ผม <coughs> เมื่อวานก็ขับรถไปครับขับรถไปไปสกัด ไม่ใช่สกัดครับแต่ใจมันยัง เราเกษียณมาแล้วเป็นคนแก่อยู่กับบ้านแล้ว แต่ใจมันยังเป็น ห่วงชาวบ้านนะ ไอ้ที่ก่อเหตุไปยิงเขาตุยไปสองศพนะแล้วขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีนะ แล้วก็ทางช่องข่าว ทางทีวีเนี่ยเขาก็ให้ ไอ้นี่มาให้ทาง ให้ให้รูปมานะครับ แล้วเราก็รู้เบอร์โทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยนะครับก็ มันหนีเข้าไว้เขตสิงห์บุรีสิงห์บุรีเนี่ยมันเป็นเขตที่พันเอกจิติสามทอง ลูกน้องผมขุนดงสองเป็นผู้กำกับสืบจังหวัดอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ขอรายละเอียดแล้วก็เสริมทางเทคนิคไปอะไรไปนะครับว่าตอนนี้มันอยู่จุดนี้จุดนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่จุดนี้จุดนี้นะครับ ชุดจับกุมชุดติดตามเขาก็ไปติดตาม จับได้แต่ไม่ได้วิสามัญ นะครับ ไม่ได้วิสามัญ สถานการณ์มันไม่สู้ไงเข้าไปจับ นะครับเข้าไปจับมันไม่สู้ไงแต่ผมว่า มันก่อเหตุไป ยิงเขาอย่างเงี้ย มันไม่ไหว มันไม่ไหวแล้วมันสติไม่ดีมันจะไปก่อเหตุ ยิงใครอีกก็ไม่รู้นะครับก็ขอบคุณน้องๆชื่นชมน้องๆนะครับ ที่ ติดตามจับกลุ่มได้รวดเร็วทันท่วงทีนะครับทันท่วงทีนะครับ ไม่ไปก่อเหตุอีกอะไรอีกนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นผมไปเจอเนี่ย ก็คงจะอีกแบบหนึ่งนะสถานการณ์คงจะอีกแบบหนึ่งนะ เพราะดู ข่าวแล้วจุดที่ไปเจอนี่สองคนนะครับสองคน มีอาวุธด้วยคนร้ายมีอาวุธด้วยแต่เขาไม่ได้สู้ไงตำรวจเนี่ยถ้าไม่สู้เขาก็ไม่ไม่ทำนะครับ ไม่สู้เขาไม่ทำนะครับ ขอบคุณครับที่ท่านให้ของขวัญให้ กำลังใจนะครับ อีกอันต้องชมน้องตชดนะ ตำรวจตระเวนชายแดนกองปราบไปจับคนค้ายาเสพติดมาระหว่างควบคุมตัวมามันโดดรถไฟหนี โดดรถไฟหนีก็ เดือดร้อนตชดช่วยกัน ด้วยตชดช่วยกันช่วยกัน ไล่ตามจับได้โอ้ยขอบคุณน้องมากทำงานดีลูกนะหนูทำงานดีนะครับตชด ปิดทองหลังพระนะครับตชดนะครับ ไอ้ คดีที่เอาผู้ต้องหาไปทำแผนใช่ไหมครับที่ฆาตกรรมสามศพที่ กำแพงเพชรนะฮะ อ๋อผมเห็นแล้วครับผู้ต้องหาไม่ได้มีความสำนึกเลย นะครับไม่ได้มีความสำนึกเลยนะครับ ยังแก้ตัว แก้ตัวยังแก้ตัวแล้วก็น้องๆ ตัวผู้กำกับหรือตัวผู้การ ทำงานเร็วนะชื่นชมนะแล้วก็ทันเกม แต่ตอนไปทำแผนเนี่ย ผมเห็น คือการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย นะครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยจะบอกกับผู้ต้องหาว่าจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับที่มันบอกว่าหมอบอยู่ตรงนั้นมันทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับมันยิงอย่างนี้มันอุ้มศพอย่างนี้ นะครับ เขาอันนั้นมันพิมพ์ในคำให้การ คำรับสารภาพของผู้ต้องหา แต่ถ้าจะชัดเจนก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ ว่าผมนั่งตรงนี้เอาไมโครโฟนตั้งตรงนี้เอา เอาโทรศัพท์ตั้งตรงนี้เขาเรียกว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ถ้าผู้ต้องหาเขาไม่เต็มใจ นะครับ เขาไม่เต็มใจตำรวจก็ไม่เอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จะทำให้ศาลท่านพิจารณาคดี ง่ายว่าเหตุมันเกิดอย่างไรทำอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็ ศาลท่านก็จะเมตตา จากประหารชีวิตก็อาจจะลดโทษ ลงเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ แต่เมื่อวานที่ไปทำแผนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใส่หมวกกันน็อกไปด้วยแล้วก็ปิดหน้าไปด้วย ผมเข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเวลาเอาคนไปทำแผนรู้ว่าญาติพี่น้องเขากำลังโกรธแค้นอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันลุมกระทืบเอาญาติพี่น้องเขาลุมกระทืบเอานะครับ ตำรวจก็เลยใส่เสื้อเกราะให้ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกให้อย่างดีเลยนะครับ ผมว่าคนเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ควรจะต้องไปใส่เสื้อเกราะให้มันนะ นะครับ หมวกกันน็อกก็ไม่ต้องไปใส่การใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การถ่ายภาพเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาจริง หรือว่า เอาคนอื่นเอาตำรวจปลอมตัวมาทำใส่ร้ายมัน ศาลก็ท่านจะมองไม่รู้ครับ แต่ว่าถ้าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย เป็นมือปืน นะครับเป็นมือปืน แล้วจะให้การซัดทอดไปถึงผู้จ้างวาน เราจะต้องเอาผู้ต้องหาไปทำแผนอันนี้ท่านใส่เสื้อเกราะเลย ท่านป้องกันถ้าไอ้คนนี้มันตุยไปแล้วคดีนี้มันไปต่อไม่ได้ อย่างนี้ท่านหาทาง ป้องกัน นะครับแล้วก็ชี้แจงชาวบ้านเขานะครับ แต่ไอ้เวรนี่มึงก่อเหตุไปฆาตกรรมเขาสามศพ ท่านไม่ต้องไปใส่เสื้อเกราะให้มัน ไม่ต้องไปใส่หมวกกันน็อก ญาติพี่น้องเขาอาจจะโกรธแค้น ลอบใช้ข้าวหลามยิง ก็ตายตกไปตามกันก็เท่านั้น นะครับหรือเขาจะกระทืบบ้างอะไรบ้างเราก็ทำห้ามไป นะครับ อย่าครับอย่าครับอย่าทำครับให้เป็นไปตามกฎหมายครับนะครับญาติเขาอาจจะหมัดหลุดมาบ้าง ตบบ้างอะไรบ้างมันไม่คุ้มกันละครับ แต่ว่าไปฆ่าเขาตั้งสามศพ คนห่าห่าพันนี้ นะก็เรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับน้องๆ เวลาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย ต้องดูว่าผู้ต้องหาคนนั้นเราต้องเซฟชีวิตมันเข้าไว้ เพื่อจะเอามันเนี่ย ไปให้การซัดทอดขยายผลเป็นพยานในศาลเพื่อจะ จับกลุ่มผู้จ้างวาน อย่างนี้ท่านปกป้องมันเต็มที่ นะครับ